สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ พ้อกันตอนช่วงบ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 ของมื้อนี้ครับ มื้อวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนธันวาคมครับ 2568 เนาะ ก็อีกบ่กี่มื้อครับ สองมื้อสามมื้อนะครับ ก็สิเป็นมื้อสิ้นปีแล้วนะครับ ก็สิเป็นสิ้นปี 68 นะครับ ขึ้นปี 69 แล้วนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะ ผมก็มีโอกาสนะครับ ได้มาเลี้ยงควายนะครับ พาน้องควายมาหาเลาะกินหญ้านะครับ ขึ้นโคกเด้อมื้อนี้ครับ ขึ้นโคก จักหน่อยจั่งสิลงบุ่งนะครับ ขึ้นจากห้วยจากน้ำมานะครับ กะนี่ล่ะ เพิ่นก็มาเองเพิ่นล่ะครับ เลาะมาตามภาษาเพิ่นล่ะครับ เพิ่นก็เลาะหาอยากหากินเนาะ ควายก็ได้นะครับ มาพ้อไฮ่นาไฮ่นี่นะครับ เป็นไฮ่นาเขาเจ้าดอก แต่ว่าก็อยู่ไกลทางนะครับ ก็จักเพิ่นแพงบ่แพงดอกนะครับ แต่ว่าเห็นหญ้ามันงามนะครับ เพิ่นก็แวะมาเองเพิ่นนะครับ ก็ให้กินไฮ่เดียวนี่นะครับ <laughs> บ่ให้กินไปหลายไฮ่นะครับ ของเพิ่น เพราะเพิ่นก็มีงัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีนาหลายอยู่นะครับ ก็เลยสิให้เพิ่นกินไฮ่เดียวนี่นะครับ นี่ล่ะ ไฮ่นี่นะครับ เขียวๆ นี่ครับ หญ้าหลายอยู่ อันนี้ก็เป็นน้องกาญแก้วนะครับ ก็กินหญ้าดีๆ ดอก ลูกสาวหล้านะครับ กาญแก้วพุ้นล่ะ ตั้งหน้าตั้งตากินหญ้าครับ กับแม่เพิ่นเด้อท่านครับ แม่เพิ่น อันนี้กาญแก้วนะครับ ได้ยินชื่อเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็ เพิ่นอิ่มเพิ่นก็สิย่างมาหานะครับ แต่ว่านี่เพิ่นก็บ่ทันได้อิ่มนะครับ เพิ่นก็ตั้งหน้าตั้งตากินนะครับ กินหญ้าดีนะครับ นี่ก็เป็นอ้ายเพิ่นนะครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้นะ ตัวนั้นก็ตัวผู้นะครับ ตัวน้อยๆ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ครับ ตัวแม่ก็สิเป็นตัวนั้นนะครับ แม่นั่นก็สิเป็นลูก แม่นั่นก็สิเป็นลูกตัวนี้นะครับ นี่เป็นแม่ของตัวน้อยๆ นี่ กับเป็นแม่ของตัวใดล่ะ เป็นแม่ตัวใดล่ะ ทุกคน ข้อยละหลงลูกหลงแม่กันละ อ๋อ เพิ่นมีตัวเดียวนะครับ เพราะว่าลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่งเอาให้ขายไปแล้วนะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวผู้นี่ ผู้นี่ แล้วก็น้องกาญแก้วนี่นะครับ เป็นลูกของตัวนี้นะครับ เป็นลูกของตัวนี้นะครับ บรรยากาศเริ่มแห้งแล้งนะครับ เริ่มแห้งแล้ง แต่ว่ากะรู้สึกว่าจะหนาว กลางคืนนี่หนาวแฮงนะครับ 17 องศานะครับ 17 องศา แต่ว่ากลางเว็นนี่แดดแฮงนะครับ มื้อนี้สิมีก้อนเมฆเด้อครับ มื้อวานนี่บ่มีก้อนเมฆเลยนะครับ บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ นะครับ เพิ่นก็มีงัวเด้อครับ นั่นงัวเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้ามีแค่สองโตนะครับ มันก็ นะครับ งัว ใส่ละทุกคน นั่นงัวเพิ่นนะครับ บ่ฮู้ว่างัวเพิ่นหรืองัวผู้ใดนะครับ แต่เพิ่นก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าก็เลยบ่ล่วงของเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นก็เป็นสุดพุ้นแม่นเบิดนะครับ สุดเพิ่นแม่นเบิดนะครับ ก็บ่ได้รั่วของเพิ่นนะครับ เพียงแต่ว่าปกติแล้วก็ไล่มานำทางนะครับ ไล่มาทางก็สิไปเลี้ยงทางพู้นนะครับ อันนี้ให้เพิ่นอยู่นี่ก่อนนะครับ จักคราวหนึ่งเพิ่นก็สิไปเองเพิ่น ให้กินไฮ่เดียวนี่ล่ะนะครับ นี่น้องหมาก็มาครบนะครับ ทีมงานผมก็มาครบ มาแปดเก้าโตนะครับ มานำกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวข้าวเหนียวเนี่ย บ่าวข้าวเหนียวหรือว่าบ่าว ณวัฒน์นะครับ ผู้เดียวกันเลยครับเด้อ ฝากนำนะครับ บ่าวข้าวเหนียว บ่าว ณวัฒน์นะครับ ผู้เดียวกันนั่นแหละนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นำ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเยี่ยมไปชมนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าระบบก็เริ่มดันอยู่นะครับ ก็บ่ได้เก่งในเรื่องเฮ็ดคลิปปานใดนะครับ มีหยังก็เอาลงโลดนะครับเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ได้หวังอิหยังมากมายนะครับ แต่ว่าก็มีผู้ติดตามเป็นหมื่นขึ้นก็โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญผมอยู่นะครับ ที่มีผู้ติดตามหลายปานนี้นะครับ ผมบ่คิดว่าฝันว่าผมสิได้ผู้ติดตามหลายขนาดนี้เนาะ ฉะนั้นก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ บรรยากาศสดๆ สดๆ เด้ บรรยากาศสดๆ ดอกหญ้าครับ งามๆ เด้ ดอกหญ้าก็ได้เนาะ บรรยากาศดี ลมวอยๆ นะครับ ลมวอยๆ พัดหอยเย็นจี้ เพิ่นว่าเนาะ <laughs> อย่าแปลกลับเด้ อย่าแปลกลับเด้อครับเด้อ ดีบ่ทุกคน ดีไหม ดีไหม นี่แดดแฮงครับ แดดแฮง แต่ว่าตอนนี้ผมก็หนาวเลย เพราะว่าผมลุยน้ำมานะครับ อันเรือบ่อยู่นะครับ เรือไม่อยู่ ผมก็ต้องลุยน้ำข้ามมานะครับ ข้ามน้ำลุยมาเนาะ แก้ผ้าลุยน้ำมา บาดมันก็เปียกนะครับ ก้อนเมฆบ่มีเด้อครับ ฝั่งนี้บ่มีเมฆเลย แปนจังปางครับ นี่ล่ะนะครับทุกคน วิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ก็ประมาณจั่งซี้ล่ะครับ เอาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อครับ ผมขออนุญาตเจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม